สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะว่าที่เรามาลงตลาดนัดนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นตลาดนัดเมือง Fejus นะคะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายก็กำลังรอคนจัดตลาดนะคะ เพื่อนมานะคะ เพื่อที่จะดูว่าใครจะได้ที่หรือไม่ได้ที่อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน
ได้ที่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปลุยงานกันเลยค่ะ
เพราะเรายังไม่มีที่ประจำนะคะสรุปว่าพวกเราก็ได้ที่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขายซ้ำกับใครนะคะ ทุกคน อาหารไทยยังไม่มีในตลาดนี้ ไปเลยค่ะ ดีใจนะคะ ได้ที่ก็รีบเลยค่ะ รีบเอาของลงจากรถนะคะ ตั้งร้านกันเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆนะคะ เราใช้เวลาเดินทางนะคะ บนรถยนต์นะคะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ กว่าจะถึงตลาดนัดนี้ค่อนข้างไกลอยู่ค่ะทุกคนนะ เช้าขึ้นมาเราก็จะต้องรีบนิดนึงนะคะ ทุกคน ดีที่ยังมีสามีช่วยนะคะ ลูกก็ช่วยมั่งนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ เพื่อนก็จะได้ขายของเฉพาะวันหยุดของลูกนะคะ
ใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ที่ต่อไฟอ่ะ ใครไม่มีก็ไปหาซื้อมาติดด้วยนะ เพราะบางตลาดมันเสียบไม่ได้ เราต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ทุกคน ไปเสียบไฟก่อนค่ะ
ที่ร้านเรานะคะก็จะมีแผ่นผ้าใบรองนะคะ พื้น เวลาเราวางของวางอะไรใต้โต๊ะนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะโต๊ะที่เราใช้นี่ก็หาซื้อได้ตามร้านที่ขายอุปกรณ์นะคะ ทุกคน อุปกรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะตั้งร้านเสร็จเราก็จะทำความสะอาดร้านก่อนเลยนะคะเราก็พาเพื่อนๆมาชมวิถีชีวิตก่อนนะคะ การทำงานของพวกเราเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือสองคนกับแฟนนะคะ คนเดียวทำไม่ไหวหรอกค่ะทุกคนนะ เพราะร้านเราค่อนข้างใหญ่เหมือนกันค่ะ ของเยอะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เรามาเปิดร้านขายก็ตื่นเต้นค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะขายดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูสูตรซาโมซ่ากันเลยค่ะ ผัดไส้ยังไง ห่อยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยหัวหอมสับแล้วก็รากผักชีนะคะ มันฝรั่งค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นเต๋าหรือว่าจะหั่นจะขูดให้เป็นฝอยๆก็ได้ค่ะ เนื้อบดค่ะ เป็นเนื้อวัวส่วน ของเนื้อสัตว์นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ หมูไก่แล้วแต่ ได้เลยนะคะทุกคน ผัดไปจนกว่าเนื้อเริ่มสุกประมาณ 50% เติมน้ำตาลทราย ผงกะหรี่นะคะ แล้วก็เกลือ ลูกผักชีพริกไทยค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยผงกระเทียมนะคะ ใครไม่มีก็ใช้แบบสดก็ได้ค่ะ เมล็ดถั่วลันเตานะคะ จะใช้แบบสดหรือแบบแช่แข็งก็ได้เลยนะคะ ทุกอย่างสุกแล้วเราก็พักให้เย็นก่อนค่ะ แล้วค่อยไปห่อกันนะคะ ตอนการห่อนะคะ เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะ เราก็จะให้ดูก่อนแผ่นซาโมซ่านะคะ ที่เราใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะสายไหมนั่นเองนะคะ เพื่อนใครที่อยู่ต่างแดนก็หาซื้อได้ตามร้านเอเชียในช่องแช่แข็งนะคะ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะ แผ่นแบบนี้จะกรอบและอร่อยมากๆเลยนะคะ จะมาจากสิงคโปร์นะตัวนี้ ขนาดของเขาก็จะอยู่ที่ 215 มิลลิเมตรคูณ 215 มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้นะ ขนาดนะ จะมี 40 แผ่นนะคะ จะเป็นสีเขียว ถุงสีเขียวแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้นะ เราแนะนำเรื่องการ หาซื้อมาใช้แล้วนะคะ พวกแผ่นนะคะ ขออภัยแผ่นที่เราจะห่อซาโมซ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นโรตีสายไหมค่ะ ก็จะมีไข่นะคะ เพื่อนไข่ไก่ธรรมดานะคะ ตีให้เป็นประมาณนี้นะคะ เอาไว้เป็นกาวแปะนะคะ ในการห่อซาโมซ่า แล้วก็ แผ่นที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้แกะออกมาแล้วก็ตัด มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราตัดแล้วนะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดครึ่ง นะคะ ตัดครึ่ง ก็จะได้สองแผ่นแบบนี้นะคะ สองชิ้นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาแกะค่ะ แกะ ซาโมซ่า1ตัวเราจะใช้2แผ่นนะคะทุกคน เราก็จะแกะไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ จะได้เร็วขึ้นนะคะ เวลาเราห่อจะได้ไม่ต้อง เวลาห่อ เวลาหยิบมาห่ออย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องมานั่งแกะแบบนี้ทีละแผ่นนะคะทุกคน คือเวลาเราจะห่อเราก็จับมาอย่างนี้ได้เลยเนาะ สะดวกสบายขึ้นนะคะ เทคนิคค่ะ แบ่งปันเทคนิคกันไปนะคะ ใครจะทำทานทำขายก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ แกะอันนี้กันให้เรียบร้อยก่อนเลยนะ วิธีการห่อนะคะ ก็จะเอาแผ่นแรกนะคะ มาวางก่อนนะคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยว จะขยับเขียงนิดนึงนะคะ ต้องเป็น ให้เขียงเป็น แนวยาวนะคะ ทุกคน จะได้ห่อง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะใช้ ไข่นะคะ ไข่ไก่เป็นตัวแปะกาว หรือใครจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมน้ำก็ได้นะคะ เป็นกาวแปะ ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับมุมตรงนี้นะคะ เราจะพับมุมตรงนี้เข้านะคะ นี่นะคะ มุมตรงนี้จะเป็นตรงหัวแหลมๆพีระมิดของเขานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คือเราจะพับมุมนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็จะแปะกาวด้วยไข่ ตรงนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับตรงนี้ขึ้นไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักไส้ใส่เลยค่ะ ของเรานะคะอยู่ที่ประมาณ 80 กรัมค่ะ ไส้นะคะที่เราใส่เข้าไปในวัน ในตอนนี้นะคะ คือที่ร้านเราจะใช้ตัว ไซส์หนึ่งตัวหนึ่งก็คือ 80 กรัมนะคะทุกคนนะ จากนั้นเราก็จะ เก็บมุมตรงนี้นะคะพับ ก็จะเป็นเริ่มเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็จะพับไปนะคะ ม้วนพับไป เก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ ต้องเก็บมุมให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บมุมดีๆเนี่ยซาโมซ่านะคะเขาก็จะเวลาเราทอดอาหารเพื่อนซอส พวกซอสพวกไส้เขาอาจจะทะลุออกมาได้นะคะ เราต้อง เก็บมุมตรงนี้เขาดีๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะเริ่มเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเนาะ นะ นี่นะเราจะให้ดูแบบชัดๆเนาะนี่นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็ พับได้เลยค่ะ เอ้ยขออภัยค่ะ ทาไข่นะคะ ทาไข่ก่อนค่ะ ทาไข่ก่อนแล้วค่อยพับเนาะ ทาไข่ไว้เลยแล้วเราก็พับ ม้วนไปเก็บมุมไปนะคะ ม้วนไปเก็บมุมไปค่ะ นี่นะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะ ได้แล้วหนึ่งตัว ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ มันจะเป็นรอยต่อ รอยจบนะคะ เดี๋ยวเวลาทอดเขาก็จะสวยขึ้นมาเองนะคะซาโมซ่าต้องเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้นะคะเพื่อนซาโมซ่าเขาจะสวยมากเวลาเราทอดเราวางขายอ่ะลูกค้าเขาเห็นเขาก็อยากซื้อทานนะคะทุกคนนะซาโมซ่าต้องให้ได้เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดอย่างนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะเพื่อนแบบนี้มันจะไม่ สามเหลี่ยมแบบนี้มันจะไม่สวย มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้แบบยาวฐานมันจะยาวใช่ป่ะถ้าฐานมันจะยาวแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้มันจะไม่สวยมันจะไม่ใช่พีระมิดแบบนี้มันจะเป็นพีระมิดแล้วแบบเวลาเราวางขายอ่ะลูกค้าจะชอบมากนะคะทุกคนเวลาเราวางขายเนี่ยซาโมซ่าของเรานะพอเราวางขายที่ร้านนะลูกค้าชมทุกคนเลยว่าสวยนะคะเดี๋ยวเรามาทำต่อกันเลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เราก็จะเช็ด ไข่ที่หยดหยดออกก่อนนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะเตรียม ทำอันใหม่เลยนะคะ ต่อกาวด้วยไข่ค่ะ พับมุมนะคะพับมุมนี้เข้ามา นี่นะคะพับมุมนี้เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ทากาวนิดนึงนะจ๊ะตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็พับมุมไปนะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าตรงนี้นะตรงนี้มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะก็คือเป็นฐานของเขาขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วก็ ใส่ไส้เข้าไปตรงมุมแหลมๆนะคะเพื่อนๆยัดเข้าไป ให้เป็นแบบว่าแล้วแต่ว่าใครจะทำขนาดตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าใครทำตัวเล็กก็ ตัดแป้งให้เป็นแผ่นเล็กกว่าเดิมนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะนี่นะก็พับเก็บค่ะพับเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะม้วนไป ค่อยๆม้วนไป ตรงรอยพับรอยต่อไม่ต้องไปซีเรียสเขาเดี๋ยวเขาก็เวลาเราทอดเขาก็จะสวยเองนะคะเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะ เหลือนิดเหลือหน่อยเราก็ม้วนไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะนะซาโมซ่า ตัวที่สอง สวยงาม นะคะ เสร็จแล้วนะเราก็เช็ดเขียงเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกนะคะ
เก้าแปดเก้า
ใช้น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันดอกทานตะวันทอดนะคะ ไฟ 180 องศาค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองสวยขึ้นมาเลยนะคะ ระหว่างทอดก็เขย่าเขย่าให้เขาเหลืองทั่วๆกันนะคะทุกคน ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปใส่ถาดขายได้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ